มากินกันที่ บ้านกลางน้ำสาขาหนึ่งนะครับ ดูวิวครับนี่ท่านอาจารย์อยู่นี่ครับพี่หลี นี่มากันเยอะมากครับ สุดท้ายของ ชัยภูมินะครับนี่มากันทุกนะครับ นี่น้ำลงไปถึงนู่นเลยครับโอ้โหน้ำลงแล้ว มาสองสามอย่างครับนี่ มากันเต็มโต๊ะครับตอนนี้ ทานกัน เราจะไม่ค่อยกินข้าวแล้วครับ ไม่ไม่กินข้าว ก็ถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยครับ มื้อนี้ก็ ที่เดิมบ้านกลางน้ำนะเดี๋ยวรอผัดไทยไร้เส้นกับ เนื้อนกกระจอกเทศครับของอร่อยอันนี้ก็อร่อยนะอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยอืม โอเค นี่อร่อยอันเนี้ย อืม กล้องตอนนี้อยู่ที่เจ๊หลีนะครับนี่เดี๋ยวผมถ่ายสักห้านาที สักแป๊บหนึ่งก็ได้ นี่ครับถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
เหมาะกับเหมาะกับอาชีพอะไร
เดี๋ยวรอดูนะเนื้อนกกระจอกเทศ อืมดีมากดีมาก นี่ห่อหมกปูนะครับ ห่อหมกที่นี่ครับเป็นห่อหมกปูนะครับ ร้อนแบบ อร่อยเลย ไม่เหมือนภูเก็ตนะภูเก็ตมันจะเครื่องแกงนั่นกว่า ห่อหมกมันจะเครื่องแกงถึงนี่มันจะแบบจืดๆนุ่มๆอร่อย ไม่เค็ม อร่อยครับ นี่ครับหลังจากที่เราทานอาหารเสร็จแล้วนะครับนี่ท่านอาจารย์ก็จะ ถาม แล้วคุยกันถามเรื่องเกี่ยวฮวงจุ้ยกันนะครับนี่ พี่หลีมาด้วยวันนี้
บอกว่า คนที่เขารู้เวลาตัวเอง เขาจะไม่รู้รู้ว่าตัวเอง
ก็นี่แหละครับ
มีส่วนมีส่วนคือมนุษย์เราเนี่ย
ก็จะมีคนมาถามมากมายครับลูกศิษย์ก็จะถามหลังอาหาร
ถูกไหมเท่าไหร่
น้ำหนักตัวคุณ
ออกกำลังกายไหม ออกกำลังกายก็คูณหนึ่งเลยก็คือเปลี่ยนกิโลให้เป็นกรัม นั่นเองง่ายน้ำหนักเท่าไหร่นี้
ก็นี่เมลาโทนินครับนี่ ปื๊บปื๊บ นี่ครับวันนี้พี่กิมถ่ายให้ครับ นี่คือเจ๊หลีมาด้วยครับ เรียบร้อย จอมใหญ่ เรียบร้อยเรียบร้อยครับ ครับ เรียบร้อยโอ้โอเคเห็นเลย เรียบร้อยครับวันนี้ถ่ายรูปเรียบร้อยกลับแล้วครับ